สวัสดีครับ ศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆไปปลูก ต้นอ่อนผักบุ้งกันนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ ต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะพาไปปลูกกันเลยนะครับ การล้างเมล็ดผักบุ้งนะครับ เราจะล้างประมาณ 2-3 น้ำนะครับ น้ำแรกนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า น้ำมันจะมีสีเข้มนะครับ น้ำสองนะครับ ก็จะใสขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมจะล้างแค่ 2 น้ำเองนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำอุณหภูมิห้อง 1 ส่วน กับน้ำร้อนอีก 1 ส่วนนะครับ เราก็จะเทรวมกัน จากนั้นก็เทเมล็ดลงไปเลยนะครับ เราก็จะคนๆ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ 1 คืนนะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้ 1 คืนนะครับ เราก็จะมาร่อนเอาเมล็ดที่บวมน้ำดีแล้วนะครับ จะมีบางเมล็ดที่ยังไม่บวมน้ำนะครับ เราก็จะแช่ไว้อีกนะครับ อันนี้เราก็ร่อนเอาแต่เมล็ดที่บวมน้ำดีแล้วนะครับ เมล็ดที่บวมน้ำก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการเตรียมดินปลูกนะครับ แล้วก็จะมีถาด แล้วก็จะมีดินถุงนะครับ อันนี้ผมก็ได้ซื้อมา 8 ถุงร้อยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาหว่านเมล็ดกันเลยนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการหว่านเมล็ดกันนะครับผม นี่ผมก็ได้มีถาดไว้ถาดหนึ่ง นี่มีเจ้าตัวเล็กเลยครับ วุ่นวายมากเลยครับเนี่ย หว่านอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็โรยไปอย่างนี้เลยนะครับ โรยเข้าไป โรยให้ไปเข้าไปให้หมดเลยนะครับ โรยแบบ 90% ของพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราก็ดินกบหน้านะครับ เอาดินกบให้เห็นเมล็ดลำไรนะครับ นี่ครับกบให้ทั่วอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาทับถาดกันนะครับ หลังจากที่เรากบดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาถาดเปล่าอีกอันนึงนะครับ ทับไว้ นี่ครับ ทับไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ หาอะไรที่มันหนักๆทับไว้นะครับ ประมาณครึ่งกิโลครับผม
เราจะทับถาดไว้ประมาณ2วันนะครับ
อัปเดตผักบุ้งนะครับ ที่เราได้ทับถาดไว้2วันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาถาดออกนะครับผม มาดูกันเลย นี่เลยครับ หลังจากที่เรา ทับถาดไว้ได้2วัน ก็งอกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เราก็จะมา รดน้ำ แล้วก็เอาฝาครอบไว้นะครับ ที่เราทับถาดเราจะทับทางนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นครอบเอาทางนี้ครอบนะครับผม เราก็จะครอบไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วก็ครอบไว้อย่างนี้เลยนะครับ อัปเดต ผักบุ้ง3 วันแล้วนะครับ นี่ครับเราจะมาเปิดถาดดู นี่เลยครับ ยาวมาก หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับ
วันนี้เราก็จะรดน้ำนะครับ
เราก็จะมาคุมแสงไว้แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเอา ถุงดำนะครับคุมไว้นะครับผมเพื่อคุมแสงนะครับ นี่ครับเราจะคุมแสงไว้แบบนี้ นะครับจะคุมไว้แบบนี้นะครับ อัปเดต ผักบุ้งนะครับ ได้4 วัน 5 วันวันนี้แล้วนะครับ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ผมไม่ได้มาถ่ายไว้นะครับ อัปเดตผักบุ้ง6 วันแล้วนะครับ อัปเดตผักบุ้ง7 วันแล้วนะครับ อัปเดตผักบุ้ง8 วันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัดไปกินแล้วนะครับ ขั้นตอนการตัดต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ แล้วก็จะใช้กรรไกรตัดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้สำหรับที่เราปลูกกินเองนะครับที่เราใช้กรรไกรตัด ถ้าสำหรับขายก็จะใช้มีดคัตเตอร์คมๆนะครับ ตัด